สวัสดีครับ กลับมากับอีกวิดีโอนึงนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำซี่โครงหมูบาร์บีคิวกันนะครับ โดยเราใช้ CP ซี่โครงหมูนะครับ เป็นซี่โครงนะครับที่เขาหั่นมาให้แล้ว เริ่มจากตัว rub นะครับของตัวหมูหรือเป็น dry rub เป็น seasoning นะครับ แล้วก็จะมีเป็นผง mix นะครับ เป็นพวก garlic powder onion powder cayenne pepper paprika นะครับ น้ำตาลทรายแดงพริกไทยนะครับ เกลือ เราก็จะบี้น้ำตาลถ้ามีเป็นก้อนนะครับ โอเค นี่ครับก็เป็น dry rub ของเรานะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้จะเลือกใช้นะครับซี่โครงหมู CP เพราะว่าสะดวกสบายนะครับ กินง่าย มันชิ้นเล็กเขาหั่นมาให้แล้วนะครับ สดสะอาดปลอดภัยนะครับ เราก็จะเอา seasoning ของเรานะครับโรยลงไปนะครับ โรยให้ทั่วนะครับเสร็จแล้วเราก็จะ คลุกนะครับ นี่ครับแล้วก็พอแล้วตอนนี้ครับ เราก็จะถอดถุงมือเพราะถุงมือมันเละนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเอามาห่อฟอยล์ นี้เราจะนำหมูของเรานะครับ มาวางเรียงกัน ต่อไปนะครับ เราก็จะเอาน้ำผึ้งเนี่ยโรยลงไปข้างบนนิดนึง Apple Cider Vinegar นะครับโรยลงไปนิดนึง จากนั้นนะครับเราก็จะพับนี้เข้ามา แล้วเราก็จะเอา ด้านนี้ พับเข้ามา ติดรวมกันอย่างนี้ ให้เหมือนเป็นแพ็ค ปิดลงไปให้แน่นๆ นี่มันก็เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้นะครับเราจะเข้าเตาอบอุณหภูมิ 145 องศานะครับ เป็นเวลา 2 ชั่วโมง ใช้เวลานานนะครับ รอ 2 ชั่วโมงนะครับ ระหว่างนี้เราจะไปทำตัวซอสกับโคสลอว์ของเรา ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะไปทำตัวบาร์บีคิวซอสของเรากัน เริ่มนะครับด้วยซอสมะเขือเทศนะครับ อันนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็น Worcester นะครับหรือ Worcester sauce นะครับขึ้นซับให้ตรงนี้นะครับ Cider vinegar brown sugar นะครับ อันนี้เป็นผง seasoning นะครับผงหมูนะครับ แล้วก็มีพริกไทยนะครับ เราก็คนนะครับ เราก็จะเปิดไฟเบานะครับ จนกว่าน้ำตาลนะครับละลายแล้วก็ซอสเราข้นขึ้น เติมเกลือด้วยนะครับ ซอสบาร์บีคิวของเราก็ได้แล้ว นี่ เราไปทำสลัดของเราต่อกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการทำสลัดของเรา ซึ่งเรียกว่าโคสลอนะครับ ก็จะมีกะหล่ำม่วง นะกะหล่ำปกตินะครับ แครอทแล้วก็หอมใหญ่นะครับ หั่นครึ่งนะครับ นี่ จากนั้นก็เป็นหั่นกะหล่ำปกติของเรานะครับ เราจะขูด ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ สีสันสวยงามมากนะครับสลัดนี้ แล้วก็มีหอมใหญ่นะครับ ใช้ fine grater นะครับ เอาปาดลงไป ตอนนี้นะครับเราก็จะมาทำตัวซอสสลัดของเรา มายองเนส Dijon mustard นะครับ อันนี้เป็น apple cider vinegar กับ white vinegar พริกไทยนะครับ แล้วก็เกลือ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ เราก็จะค่อยๆใส่นะครับ ลงไปในตัวสลัดของเรา แล้วก็คลุก และนี่นะครับก็จะเป็นโคสลอของเรานะครับ ระหว่างรอ rib ของเรานะครับ เราก็จะ wrap นะครับ แล้วเข้าตู้เย็นให้เขาเย็นๆ ออกมาจะกินกับ rib ก็จะอร่อยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับหมูของเราก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะนำออกมาเลยนะครับ กลิ่นหอมมาก แต่นี่นะครับไม่ใช่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เพราะว่าเราจะเปิดเขาออกมาทาซอสนะครับ แล้วก็เอาใส่กลับลงไปในเตาอบนะครับ เดี๋ยวฉันใช้ตอนนี้นะครับ เพราะว่าร้อน แล้วฝั่งหนึ่ง อู้ ครับดูเนี่ยมันชุ่มฉ่ำเลยดูดิ
พอเปิดแล้วกลิ่นแบบ หอมมาก
หอมมาก เดี๋ยวเราจะนำมาไว้ตรงนี้นะครับ เราไม่อยากเอาน้ำนะครับ เราได้อยากแค่เนื้อ เราก็จะทาซอสบาร์บีคิวของเรานะครับ ลงไปข้างบน พอทาเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำกลับเข้าเตาอบนะครับ ทีนี้เราจะเปิดไฟให้แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ เข้าให้ใกล้ขึ้นข้างบน ตอนนี้หมูของเราก็ พร้อมที่จะออกมาแล้วนะครับ นี่ น่ากินมาก สุดๆ เดี๋ยวเราจัดใส่จานกันเลยครับผม และนี่นะครับก็เป็นบาร์บีคิว ribs นะครับ โอ้เซนว่าเซนกินไม่หมดนะครับ เดี๋ยวต้องให้ทีมงานมากินหลังกล้องด้วยนะครับ เดี๋ยวเริ่มชิมกันเลย เยอะมากนี่ครับ
นี่คือห่อเดียวใช่ไหม
ห่อเดียวครับผมนี่อ่ะกินเลยนะครับ ซอสบาร์บีคิวอร่อยมากนะครับเนื้อก็นุ่มมากเนี่ยเนื้อชุ่มฉ่ำมากๆนี่แค่ห่อเดียวเองนะครับ เหมาะกับการปาร์ตี้ครับกินหลายๆคนนะครับก็เสิร์ฟมาเป็นจานอย่างนี้เลยเขาก็หยิบกินกันไป อร่อยมากๆต้องกิน ribs นะครับ ต้องนิ้วเลอะอย่างนี้ มาชิมโคสลอยบ้างนะครับ มันเข้ากับ ribs มากเลยนะครับ เพราะว่ามันมีความเปรี้ยว มีความ acidity นะครับ แล้วมีความ creamy เข้ากับตัว ribs มากๆอร่อยมากๆเลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เซนขอไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม